อ่อน
อ่อนใช่ไหมถ้าค่าเงินบาทอ่อนเราส่งออกได้ดีใช่ไหมแต่เวลานำเข้ามาสินค้าจะแพงขึ้นเวลาที่สินค้าแพงขึ้นก็จะมาส่งผลต่อเงินเฟ้อถูกไหมตอนนี้มันจะมีตัวเลขอยู่3ตัวนะซึ่งมันมีความสัมพันธ์กัน เวลาที่นโยบายที่รัฐบาลกลางเขาจะบริหารเนี่ยเขาจะบริหารตัวเลขอยู่3ตัวก็คือ อัตราแลกเปลี่ยนอัตราเงินเฟ้อแล้วก็อัตราดอกเบี้ย คือเขาจะเล่นได้กับ3ตัวนี้วิธีการก็คือแล้วแต่ว่าเราจะ fix อะไร คือถ้าเราไม่ fix ปล่อยมันไปเรื่อยๆมันก็จะไหลไปตามธรรมชาติใช่เช่นสมมุติว่าอัตราแลกเปลี่ยนปรับตัวปุ๊บอ่อนค่าลงแล้วก็เลยทำให้เงินมันเฟ้อมากขึ้นพอเงินเฟ้อมากขึ้นเราต้องทำไงกับอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเครื่องมือในการจัดการกับอัตราเงินเฟ้อ
เพิ่มอัตราดอกเบี้ย
เพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพราะว่า
เพราะคนส่งเสริมการออม
เวลาเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะมีอยู่2ส่วนใช่ไหมส่วนที่1ก็คือคนเห็นดอกเบี้ยเงินฝากเยอะขึ้นอยากจะฝากเงินมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ใช้เงินน้อยลงก็เอาเงินไปเก็บใช่ไหมอันที่2คือนักลงทุนอยากลงทุนไหม อาจจะอยากลงทุนน้อยลงใช่ไหมเพราะว่าอย่างสมมุติเราจะลงทุน real estate เนี่ยถ้าเรารู้ว่ากู้แบงก์ 7% แต่ถ้าเกิดกลายไปเป็นกู้แบงก์ 10% เราต้องคิดใหม่ใช่ไหมเพราะต้นทุนทางการเงินมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นปุ๊บเนี่ยไอ้คนกำลังซื้อกันแบบแย่งกันซื้อสินค้าแล้วทำให้ราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดการชะลอตัวอันนี้ลงเพราะว่าใช้อัตราดอกเบี้ยเข้ามาสกัดทำให้คนไม่อยากจะซื้อขายเพราะฉะนั้นราคาสินค้ามันก็เลยจะหยุดเฟ้อแล้วมันก็จะนิ่งขึ้น นี่คือการใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยเวลาเขาใช้เนี่ยเขาจะผูกกัน3ตัวว่าขึ้นอยู่กับสมัยก่อนเนี่ยเรา fix exchange rate ใช่ป่ะเราก็จะไปใช้วิธีสลับ2ตัวมันก็จะไปเปลี่ยนเอาที่เงินเฟ้อกับที่อัตราดอกเบี้ยอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนเรา float แล้วเขาก็เลย fix อะไรรู้ป่ะ เขาก็เลย fix เงินเฟ้อเขาเรียกว่า target inflation คือกำหนดอัตราว่าปีปีหนึ่งเนี่ยจะไม่ให้เงินเฟ้อสมมติประมาณสัก 3-5% เงี้ยรัฐบาลเขาจะกำหนดเอาไว้
เส้นทึบนี่คืออะไรคะอาจารย์เส้นทึบเส้นทึบ
อะไรนะ
เส้นประคือ core inflation ใช่ไหม
อันนี้ RP นี่เป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเขาเรียก repurchase rate repurchase rate คืออัตราซื้อพันธบัตรกลับ ส่วนคอไอเนี้ยคือเอาหักลบด้วยอัตราเงินเฟ้อ มันจะมีอัตราเงินเฟ้อคือมันมีอัตราดอกเบี้ย1ใช่ป่ะเช่น 3% ใช่ป่ะสมมุติว่าช่วงนั้นมีอัตราเงินเฟ้อประมาณทั้ง 1.2 เนี่ยก็หักไปปุ๊บก็คืออัตราดอกเบี้ยแท้จริง เหมือนกับเวลาเราฝากแบงก์เนี้ยเราบอกว่าได้ดอกเบี้ย สมมุติว่า 5% ใช่ไหมแต่ถ้าเงินมันเฟ้ออยู่ประมาณสัก 2% อัตราดอกเบี้ยแท้จริงก็เหลืออยู่แค่ 3% อัตราดอกเบี้ยแท้จริงก็คือลบด้วยอัตราเงินเฟ้อ จะยิ่งถามยิ่งลึก เดี๋ยวไปกันใหญ่ ล้อเล่น อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรนี่ก็เป็นเรื่องรายจ่ายของภาครัฐเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องนี้อีกทีนึงแต่ว่า ตอนนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังใช่ไหมสศชอะไรเนี่ยนะคือเขาตั้งสมมติฐานว่าการจะคาดการ GDP เนี่ย based on อยู่บน 6 เรื่องนี้ก็คือว่า GDP ของประเทศคู่ค้าเป็นยังไงใช่ไหมถ้าส่งออกได้มากเราก็สามารถถ้าเขาเศรษฐกิจดีเราก็ส่งออกได้มากขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของภาครัฐว่าสามารถใช้จ่ายตามนี้ได้ไหมขึ้นกับอัตราอะไรนะเมื่อกี้น้ำมันต้นทุนน้ำมันใช่ป่ะอัตราเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยอะไรเงี้ย เนี่ยสมมติฐานที่เขาสรุปมาทั้ง 6 ข้อ ปึ๊บแล้วมันก็ออกมาเป็น GDP ที่เขาคาดการณ์นะในวิธีการทำไอ้ scenario ที่เมื่อกี้ผมบอกก็คือออกมาได้ตัวเลขประมาณ มี2สีด้วยทำไมต้องมี2สีอะ อะไรเนี่ยนะอ๋อคาดการณ์นะคนละเวลากันอันนี้คาดการณ์ประมาณกลางปีนี่คาดการณ์เดือน9ใช่ไหมคือเดือน9นี่เชื่อว่า growth น่าจะลดลงหน่อย ที่จริงอันนี้มันก็สัญญาณ อะไรบางอย่างนะ สัญญาณว่าอะไรอะ ถ้าเราอ่านในข่าวเนี่ยเราจะเห็นว่ารองนายกเขาพยายามจะยืนยันว่า GDP น่าจะโตสูงหน่อยใช่ป่ะ 6-7% เวลาเราเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะมันมีเศรษฐศาสตร์อยู่2อย่างด้วยกันมันมีแล้วเวลาเรามาสังเกตการเมืองนะมันก็ การเมืองมันมีเหมือนกับมันมี2ค่ายเรา นี่ผมไม่ได้พูดเรื่องสีนะใครชอบสีไหนก็เอาสีแดงก็หลายคนนะวันนี้เสื้อ นะคือเราไม่ได้พูดเรื่องสีแต่เราพูดเรื่อง วิธีคิด อย่างแนวคิดอย่างของคุณทักษิณอย่างเงี้ย วิธีคิดของเขาก็คือเหมือนกับว่าหนึ่งคือเขาอาจจะไม่อิงเรื่องกฎหมายมากเขาแนวคิดของเขาเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่า ถ้ากฎหมายมันเป็นข้อจำกัดก็แก้กฎหมายซะ เราก็ทำให้มันเดินไปได้อย่างที่เขาอยากจะไปใช่ไหมแต่ว่าไอแนวประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะบอกว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายก็คือพยายามเล่นในกติกาที่กำหนดอ่ะเช่น
เออพี่บอม เออนั่นแหละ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  good good
สมมุติเราไปแข่งมันเราบอกไม่ได้นะว่าใครดีใครไม่ดีแล้วแต่แนวที่เราชอบ
เดี๋ยวพี่ส่งในโซเชียลความลับเปิดเผย
ไอแนวความคิดอันนี้ก็เหมือนกัน เวลาแนวประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะออกไปในแนวลักษณะค่อนข้าง ออกจะ realistic หน่อยๆก็คือว่าถ้ามันไม่ดีอาจจะต้องสัญญาณว่ามันไม่ดีคือพูดอาจจะค่อนข้างเคลียร์กว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแนวการกระตุ้นเศรษฐกิจนะอย่างยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราบอกว่าสมมติพวกเรากำลังใช้จ่ายเงินอยู่ดีๆนะผมบอกว่าเฮ้ยเดือนหน้ามีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจจะพังแล้วเราอาจจะตกงาน การใช้จ่ายเราเป็นไงเราอาจจะเริ่มหยุดใช่ป่ะกำลังจะถอย iPhone 5 อาจจะต้องคิดใหม่เฮ้ยเก็บ 20,000 กว่าบาทไว้ดีกว่าใช่ป่ะเพราะว่าถ้าจะใช้เงินลงไปอีกเนี่ยอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวมันถ้าตกงานขึ้นมานี่ซวยเลยนะเรียนก็ไม่จบตังก็ยังจ่ายค่าเทอมหมดยัง จ่ายค่าเทอม
แต่แค่เทอมเดียว
จ่ายให้หมดไปเลยก็ได้นะ จะได้มั่นใจว่าจบแน่นะ เฮ้ยไม่ใช่จบแน่นี่หมายถึงได้เรียนจนจบแน่ ไม่ใช่ว่าได้เกรดจบแน่นะทำเล่นไปเทอมที่แล้วอาจารย์กิติให้ C บวก <laughs> อ่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย คือถ้าเศรษฐกิจเนี่ยบางทีมันมี2แนวอย่างบางทีแนวที่เมื่อกี้ผมบอกว่าในข่าวเนี่ยถ้าสมมุติเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าเศรษฐกิจยังจะโตสิ่งที่คนจะทำคืออะไร ถ้าเราเชื่อว่าเศรษฐกิจยังดีอยู่สิ่งที่เราทำคือถ้าเราเป็นคนบริโภคเราก็อยากใช้เงินใช่ป่ะถ้าเป็นนักลงทุนก็อยากลงทุนใช่ไหม แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันเริ่มชะลอตัวแล้วนะเริ่มจะมีปัญหานะถ้าเราเป็นคนผลิตสินค้าเราอยากขยายโรงงานไหมถ้าเราจะขยายเราอาจจะคิดใหม่ใช่ป่ะเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเว้ยขยายโรงงานไปแล้วเดี๋ยวเกิดไม่มีคนซื้อซวยถ้าเราเป็นคนบริโภคเราจะเริ่มคิดอะไรที่เปลืองอย่าเพิ่งซื้อดีกว่ากำลังคิดว่าจะเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องเก่ายังใช้ได้ใช้ไปก่อนก็ได้ ถ้าทุกคนคิดเวลาคนคิดเนี่ยปริมาณคนมันไม่ใช่คนเดียวไงมันเป็นคนเยอะๆใช่ป่ะสมมุติพวกเราช่วยกันประหยัดเงินสักคนละ10,000 บาทต่อเดือนอย่างเงี้ย มันมหาศาลเลยนะคูณเงินสมมุติว่ามันคูณกันได้เป็นล้านๆคนมันเงินเป็นหมื่นล้านใช่ป่ะมันก็จะแบบรวมเป็นก้อนใหญ่มันก็มีผลมี impact ต่อประเทศเยอะ เพราะฉะนั้นแนวของรัฐบาลเนี่ยเขาอาจจะเป็นแนวที่เขาซวยเพราะคำว่าอะไรนะ จำได้ white lie white lie ป่ะเคยได้ยินไหม white lie รู้จัก white lie ไหม ไม่ใช่ สีเขียวสู้สู้ white lie สู้ตายสู้สู้นะไม่ใช่นะ white lie ที่แปลว่าโกหกสีขาว ไม่ได้อ่านข่าวเลยเหรอ ไอ้ไหนเขาบอกวิชาสัมมนานี่เขาให้สรุปข่าวอะไรมาใช่ มีไหมยังมีอยู่ป่ะไม่มีแล้วเลิกแล้ว เรียนสัมมนากันป่ะ
เรียน
เรียนกับอาจารย์อะไร
อาจารย์
อาจารย์ใจรัตน์ป่ะ
อาจารย์ อาจารย์สุวิชาแล้วก็ต่อไป
อ๋อเขาเลิกสรุปข่าวแล้ว ไม่อ่านข่าวนะอ่านบ้างก็ได้นะจะได้รู้ข่าวบ้างก็ได้นะยังไงแบบ นี่ถึงเมื่อกี้ถึงถามเล่นๆว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเด็กๆแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรเรียนจบแล้วอยากเป็นอะไร อยากเป็น developer เนี่ยอย่างเนี้ยรุ่นนั้นละน่าจะอ่านใช่ป่ะปกติอ่านไหม อ่านใช่ไหมอ่านอะไรอ่านวอลเลาะ เราเล่นก็อาจจะอ่าน The Nation อ่าน Bangkok Post อะไรอย่างนี้ก็ได้เขายิ่งทุนนักธุรกิจอินเตอร์ แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่เมื่อกี้ให้ข่าวไปนะ